สำหรับป .3 วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของสระเปลี่ยนรูปเห็นไหมคะเด็กๆ เมื่อวานเราเรียนสระอะไปแล้วใช่ไหมคะ สระอะก็คือถ้ามันมีตัวสะกดปุ๊บ มันจะเปลี่ยนรูปสระอะเป็นอะไรนะ ไม้อะไร ไม้หันอากาศ
ไม่เห็น
วันนี้จะเรียนอีกหนึ่งสระ นั่นก็คือสระอือ สระอือนะคะ อ่ะทีนี้มาดู อ่ะเหมือนเดิมเลย สระเปลี่ยนรูปนั่นก็คือถ้า มีตัวสะกดเมื่อไหร่ รูปสระนั้นมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ทีนี้สระอือล่ะ นี่สระอือ อันนี้คือ ยัง ไม่มีตัวสะกด มันจะเป็นรูปนี้ นี่ใช่ไหมคะ สระอือ แล้วก็จะมีออ่าง แต่ถ้ามันมีตัวสะกดเมื่อไหร่ สระอือมันก็จะเปลี่ยนรูปนั่นก็คือตรงออ่างตรงนี้มันก็จะหายไปเป็นรูปนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาเขียนสระอือ ถ้ามันมีตัวสะกดปุ๊บ เราจะเขียนสระอือบนพยัญชนะต้น ก็คือตัวพยัญชนะตัวแรกที่จะเป็นคำใช่ไหมคะ ถ้าเราไปวางตรงพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดเขียนถูกไหมคะ ไม่ถูกเนาะ ทีนี้มาดูตัวอย่าง อ่ะคำนี้ ยอ อือ ดอ ยืด เห็นไหมคะ สระอือตรงนี้หายไป ออ่าง ถ้ามันมีตัวสะกดก็คือดอเด็กเข้ามา ตรงนี้มันก็จะหายไป ก็จะมีแค่ยอยักษ์สระอือ แล้วก็ดอเด็กใช่ไหมคะ ก็คือเอาง่ายๆเลยตัดออ่างนั่นเองเนาะ อ่ะคำว่า ฝืน ฝอ อือ นอ ฝืน ฝอ อือ นอ ฝืน อันนี้ก็ เอาตัวเขาเรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะ อันนี้สระอือ ส่วนนอหนูเขาเรียกว่าพยัญชนะท้าย หรือว่าตัวสะกด เนาะ ต่อไปค่ะ คอ อือ บอ คืบ คอ อือ บอ คืบ อันนี้ก็เหมือนกันเลย คอควายเป็นพยัญชนะต้น บอใบไม้เป็นพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกด เมื่อมีตัวสะกดเป็นบอใบไม้แล้ว ตรงออ่างตรงนี้ก็จะหายไป ก็จะเหลือแค่คออือบอคืบแค่นี้เนาะ อ่ะอีกคำหนึ่งค่ะ ลออือมอลืม ลออือมอลืม อันนี้ก็ตัดออ่างออก แล้วก็ใส่สระอือตรงพยัญชนะต้นก็คือตรงนี้เขาเรียกว่าลอลิงเนี่ยเป็นตัวพยัญชนะต้นนะคะ ใส่ให้มันตรงตัวพยัญชนะต้นนะ ถ้าใส่ตรงมอม้า มันก็จะไม่เป็นคำ แล้วก็จะเขียนคำผิด ทีนี้แบบฝึกหัดค่ะ วันนี้ลดให้เหลือแค่8ข้อ เมื่อวานมี10ข้อ วันนี้ให้เหมือนเดิมเลยครูให้พวกเราเนี่ย เปลี่ยนรูปคำที่เป็นผสมด้วยสระอือ แล้วก็มีตัวสะกด วันนี้เพิ่มความพิเศษมา ครั้งที่แล้วสระอะจะมีแค่พยัญชนะต้น สระ แล้วก็ตัวสะกด วันนี้เพิ่มอีกหนึ่งเวอร์ชันก็คือมีวรรณยุกต์เข้ามาด้วยเห็นไหมวันนี้เพิ่มเวอร์ชันนะ มีวรรณยุกต์เข้ามาด้วยอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวง่ายๆลองทำพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูข้อแรกก่อน อ่ะ มอ อือ ดอ อ่านว่ามืดใช่ไหมคะ เอาพยัญชนะต้นมาก่อนเลย มอ ตรงนี้ก็จะเป็นมอนะคะ มอ สระอือ เมื่อมีตัวสะกดใช่ไหมคะ ตรงนี้ตรงออ่างก็จะหายไปใช่ไหมคะ เปลี่ยนรูปเหลือแค่ สระอืออย่างเดียวแบบนี้ ส่วนดอก็คือเสียงดอเด็ก แล้วก็ใส่แค่ดอเด็กลงไป แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว มอ อือ ดอ มืด อ่ะ อีกสักข้อก็ได้ ตรงนี้มันมีวรรณยุกต์ใช่ไหม ตอ ตอก็คือเสียงตอเต่าเนาะ แล้วก็ใส่ไป ตอเต่า ตออือ ตรงนี้ใช่ไหมคะ มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นออ่างตรงนี้ก็จะหายไปใช่ไหม ก็มีแค่สระอือค่ะ มีแค่สระอือเนาะ นอหนูว่า นอหนูก็คือเสียงนอใช่ไหม ก็เป็นนอหนู ส่วนไม้เอกใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเสียงวรรณยุกต์เมื่อไหร่ มีเห็นรูปวรรณยุกต์เราต้องใส่สระกับวรรณยุกต์ให้ตรงกันนะคะ ห้ามใส่วรรณยุกต์ตรงพยัญชนะท้ายนะ ตรงนี้ก็คือตัวสะกดไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนตรงนี้ตื่น ออือนอตื่นไม่เอกตื่น นะคะ ต่อไปข้อ3ถึงข้อ8อ่ะเดี๋ยวครูอ่านโจทย์ให้ฟัง สออือบอสืบ สออือบอสืบนะคะ เขียนไปเลยนะ ข้อ4ค่ะ คออือนอคืน คออือนอคืน ข้อ5ลออือนอลืนไม่เอกลื่น ลออือนอลืนไม่เอกลื่น ข้อที่6ปออือนอฝืน ข้อที่7หอมออ อันนี้อ่านว่าหมอนใช่ไหมหอมออือนอหมื่นไม่เอกหมื่นหอมอนี่เป็นอักษรนำนะ เป็นอักษรนำอ่ะ อ่านพร้อมกัน อักษรนำหอมออือนอหมื่นไม่เอกหมื่นสุดท้ายกลออันนี้จะไม่ใช่อักษรนำแล้วตรงนี้จะเป็นคำควบกล้ำ นี่จะเป็นคำควบกล้ำนะคะกลออือนอกลืน อ่ะโอเควันนี้มีอยู่8ข้อนะ มีใครสงสัยไหมคะ มีใครสงสัยไหม มีไหม ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมไปทบทวนเรื่องสระอือสระอือนะถ้าเปลี่ยนรูปมันก็จะออ่างหายไป ก็คือแบบนี้ นี่ใช่ไหมอันนี้คือไม่มีตัวสะกดแต่ถ้ามีตัวสะกดปุ๊บเมื่อไหร่จะเหลือแค่รูปนี้ทันทีนะคะแค่นี้เนาะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนสระ เอะกับสระแอะสองสระนะคะสระเอะกับสระแอะนะ ชั่วโมงนี้ทบทวนในเรื่องของสระอือแล้วก็อย่าลืมส่งงานทางกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะ โอเคไหมคะมีใครสงสัยไหม อ่ะไม่มีนะคะ เดี๋ยวครูให้พวกเรานะลอกโจทย์ทั้ง8ข้อนี้นะคะแล้วก็ ตอบแบบฝึกหัดเนาะแล้วก็ถ่ายรูปลงมาในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ